สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีมากเลยนะครับที่มีโอกาสพามาเที่ยวชม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ซึ่ง เป็น อุทยานประวัติศาสตร์ที่มีความสวยงาม และกำลังได้รับความสนใจอยู่ขณะนี้นะครับ เพราะกำลังจะได้รับเสนอชื่อเป็น World Heritage จากยูเนสโกนะครับ ผมอยากจะให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ เมืองโบราณศรีเทพเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่นะครับ ที่มีความสำคัญมากที่สุดเมืองหนึ่ง ในวัฒนธรรมทวาราวดี เป็นเมืองที่มีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ก่อนประวัติการนะครับ ตอนปลายยุคเหล็กมีอายุราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วนะครับทุกคน และถูกทิ้งร้าง ในราวศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏ แสดงให้เห็นว่าเมืองโบราณแห่งนี้ มีการติดต่อรับอารยธรรมนะครับ จากภายนอกทั้งอินเดีย วัฒนธรรมเขมร และ เมืองทวาราวดีแห่งอื่นนะครับ จนทำให้เมืองโบราณศรีเทพเจริญรุ่งเรือง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยวัฒนธรรมทวาราวดีที่มีการรับวัฒนธรรม ทางสามศาสนาอยู่รวมในเวลาเดียวกัน ทั้งศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ศาสนาพุทธนิกายมหายานและศาสนาฮินดูนะครับ โดยมีรูปแบบและศิลปกรรมที่เป็นอัตลักษณ์ และเกิดจากการผสมผสานระหว่าง วัฒนธรรมอินเดียเขมร ทวารวดีและงานช่างท้องถิ่นครับผม